คนใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ
หืม
ไปกำจัดแมลง
แค่พี่ตวงฟังแค่นี้ก็แปลกมากแล้วนะคุณอย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ชมค่ะต้นไม้เองเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิต
เคสมันสำปะหลังคือเขาจะหัวใหญ่หัวโตยังไง
อ่านี่
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ่า สวัสดีค่ะมาพบกับเราสองคนเหมือนเดิมนะคะกับรายการ
สวัสดีค่ะ เกษตรเขียวขจีนิว
เกษตรเขียวขจีนิวเจน มาพบกับตวงสวิกากาญจนมาศค่ะ
กุกกิ๊กกัญญาพัฒน์นมลพิมพ์ค่ะ
น้องกิ๊กขาถ้าอยากเขียว
ก็จัดไป
ถ้าอยากโต
ก็จัดไป
และถ้าอยากรวยล่ะคะ
ก็จัดไปสิคะ
โอ้ยปังมากนะคะเอาเป็นว่านะคะใครแบบว่าอยากให้ต้นไม้ผลิตผลของคุณนะคะมีความเขียวโตและรวยนี่ต้องมาเจอกับเราสองคนค่ะ น้องกิ๊ก มันทำไมคะ ตกใจกลัวรวยไปเหรอคะหรือยังไง
ไม่ดูรวยอยู่แล้วไงคะ
รวยกว่านี้ได้อีกค่ะ
สวยและรวยมาก
นี่ฉันก็เมื่อยนะอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ อ่ะไม่ได้สิเราเป็นสาวเขียวขจีเราต้องสวยและรวยมากถูกต้องค่ะ อ่ะ
นี่เลยหนูบอกเลยว่าหนูไปเจอข่าวมา
จ้ะ ยังไงคะ
ข่าวแปลกมาก
ทำไมคะก็สิบนินทา เกาหลี
ไม่ใช่
ยังไง <laughs> จ้ะ
ไม่ใช่นี่เลยหนูไปเจอมา
ว่าไงคะ
นี่เลยคนใช้น้ำยาล้างห้องน้ำไปกำจัดแมลง
คุณขาแค่เดี๋ยวก่อนนะแค่พี่ตวงฟังแค่นี้ก็แปลกมากแล้วนะน้ำยาล้างห้องน้ำเขาก็บอกแล้วไว้สำหรับ
ล้างห้องน้ำ
แล้วคุณจะไปเอาไปแบบว่าไปกำจัดแมลงทำไม เดี๋ยวจริงเหรอน้องกิ๊ก
จริงค่ะ
บ้าบอแล้วยังไงอะพอใช้ไปแล้วมัน
ก็คือมันเป็นสารเคมีอะค่ะคือมันไม่ดีแน่นอน
เออถูกไหม ใช่ไหมแล้วคือมันต้องบอกว่าคือเขาก็เขียนอยู่นะว่าเป็นแบบว่าน้ำยาล้างห้องน้ำคุณผู้ชมคะคุณก็ไปล้างห้องน้ำคุณจะมาใช้กับ พืชผักผลไม้ต้นไม้ทำไมในเมื่อเป็นสารเคมีแล้วต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นสารเคมีที่ค่อนข้างเข้มข้นด้วยนะคะน้องกิ๊กถ้าเราไปใช้กับพวกต้นไม้เนี่ยมันเป็นอันตรายกับเขามากๆเลยนะคะแล้วในระยะยาวเนี่ยเรื่องของดินอีกต่างหากแต่น้องกิ๊กว่าของน้องกิ๊กแปลกแล้วใช่ไหมพี่ตวงเคยได้ยินมาเหมือนกันนะมีการใช้ผงซักฟอก
ผงซักฟอกได้ยินไม่ผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดค่ะเขาไม่ได้มาซักผ้านะคะหรือไม่ได้เอามาซักใบซักต้นไม้นะเขาใช้ในเรื่องของการแบบว่ากำจัดแมลงในการที่เหมือนแบบว่าเอามาดูแลต้นไม้พืชผักผลไม้เหมือนกันซึ่งอันนี้งงมากไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มต้นเริ่มคิดนะคะคือมันก็ผิดประเภทอยู่แล้วไหมอ่ะคุณคะใช้อะไรที่มันถูกประเภทตรงกับแบบว่าวัตถุประสงค์ที่เขาผลิตมานะยิ่งเรื่องของพืชเนี่ยจริงๆเขาเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะคุณก็ต้องแบบว่า ดูแลเอาใจใส่เขาหน่อยแบบเหมือนเราอะให้เรามาใช้สารเคมีมากๆเราก็ไม่เอาถูกไหม
ไม่ได
ต้น้ไม้เขาก็ไม่ชอบนะคุณจะมายัดเยียดให้เขาแบบว่าอะไรนะน้ำยาล้างห้องน้ำผงซักฟอกไม่ได้นะคะใช้มันถูกประเภทนิดนึงนะเพราะต้องบอกว่าเกษตรกรทุกท่านค่ะเอาจริงๆนะการปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งเริ่มต้นเลยค่ะน้องกิ๊กค่ะเราต้องเริ่มกันที่แปลงปลูกกันก่อนนะคะในเรื่องของดินค่ะก็มีความสำคัญนะคุณก็ต้องเตรียมดินเนี่ยให้เหมาะสมนะคะกับแบบว่า พืชพันธุ์ต้นไม้ที่คุณอยากจะปลูกนั่นเองนะและที่สำคัญนะคะต้องดูว่าที่แปลงนะคะน้องกิ๊กจะมีแบบว่าพวกหนอนพวกเชื้อราหรือว่าไข่แมลงใดๆหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีนะคะตัวนี้นะคะที่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่อาจจะไปทำลายพวกต้นไม้หรือว่าผลผลิตของเกษตรกรนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถทำควบคู่กันได้นะคะกับการไถเขาเรียกนะพลิกดินทำควบคู่กันได้นะคะเพราะว่าจะเป็นการป้องกันเชื้อราด้วยนะคะแล้วก็เป็นการใช้จุลินทรีย์ที่ดีค่ะเข้าไปแบบว่าไปช่วยนะไปยับยั้งตัวที่ไม่ดีที่อยู่ในดินเอ้ยจริงๆมันก็เป็นหลักการที่แบบของสิ่งมีชีวิตนะเหมือนคนเราอันนี้อยากจริงๆที่เปรียบเทียบเกี่ยวกับตัวเราบ่อยๆเนี่ยเพราะคุณอย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ชมค่ะต้นไม้เองเนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็ต้องการอะไรมีอารมณ์มีความรู้สึกมีความต้องการเหมือนเราเหมือนกันนะอย่างพวกจุลินทรีย์อ่ะอย่างมนุษย์เราเองเราก็ยังต้องมีอะไรนะพรีไบโอติกโปรไบโอติกต้นไม้เองเขาก็ต้องแบบต้องการพวกนี้เหมือนกันนะเราก็ต้องแบบเตรียมของเขาให้พร้อมนะจ๊ะบางทีในแปลงปลูกของเขาอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะแบบว่าหาจุลินทรีย์ที่ดีไม่ได้มีไม่เพียงพอแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆจ้า
พลิกดิน การจุลิน ใช่
นี่พร้อมกันมาก 1 2 3 ฮึบ เขียวขจีนั่นเองนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าใครที่กังวลว่าจะไปหาจุลินทรีย์ดีๆนะคะในดินมาให้กับพืชของคุณเนี่ยยังไงวันนี้เรามีเขียวขจีมาเป็นตัวช่วยของคุณค่ะ จะบอกว่านะคะถ้าเรามีจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยนะคะแล้วก็เขียวขจีนะคะเขาก็จะช่วยตั้งแต่เรื่องของดินเลยใครที่มีปัญหานะคะเรื่องของดินอาจจะเป็นดินแน่นเกินไปดินแข็งดินเปรี้ยวนะคะมีจุลินทรีย์ไม่เพียงพอนะคะก็ให้เขียวขจีช่วยได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะใบเป็นการแบบว่าทำให้ใบเนี่ยเขียวสดใสมากยิ่งขึ้นและยังไปช่วยในเรื่องของดอกต่างๆนะคะให้ผลผลิตเพิ่มด้วยและนอกจากนี้นะคะเขายังช่วยลดปัญหาเมื่อกี้โหจริงๆเนี่ยเราพูดไปหมดแล้วนะ
โรคแมลง
พวกแมลงแล้วก็โรคเชื้อราต่างๆนะคะรากเน่า โคนเน่าโหอันนี้นี่คือแบบพอรากเน่าโคนเน่านะการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันก็แบบไม่ได้มีประสิทธิภาพ
โคนเน่า
100% นะคะทำให้ต้นเนี่ยอาจจะตายได้ แล้วพอตายเนี่ยทำให้เกษตรกรของเรานะคะขาดทุนอีกต่างหากค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะไปช่วยแบบว่าเพิ่มภูมิต้านทานค่ะน้องกิ๊กแล้วก็ลดความเครียดให้กับต้นไม้ด้วยโอ้จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้เห็นไหมที่เราเปรียบเทียบว่าเขาเนี่ยเหมือนคนเราเนี่ยจริงๆเห็นไหมเขาก็จะมีเรื่องการบำรุงด้วยการป้องกันการลดความเครียดใดๆต่างๆเช่นเดียวกันนะคะกับเขียวขจีดินน้ำค่
โอ้โห นี่เลยเขียวขจีดินน้ำของเรานะคะ
ค่ะ
ฉีดใบใบก็เขียว
ค่ะ
ฉีดดินดินก็ดี ฉีดลำต้นลำต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงนี่เลยอย่างเคสหนึ่งเลย
เออ โอ้ค่ะ
หนูจะบอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่เขาค่ะเอาเขียวขจีของเราไปบำรุงแตงโม
อืม อ่ะ แตงโม
ปลูก3 ไร่
จะเล่นซะหน่อยแตงโมแตงโมแตงโม
อ่ะได้ทันค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอจะเต้นหนึ่งสองสามแตง
ทัน
โอ้โหไม่มันเลยไม่เต้น
ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้ นี่เลย
แตงโม
ใช่แตงโมปลูก 3 ไร่
เออ อ่ะ
รายได้มากกว่า100,000เลยนะคะ
โอ้โหคุณหาแค่3 ไร่แล้วถ้าลองคิดดูนะถ้า เกษตรกรเนี่ยมีสักประมาณ30 ไร่คูณไปสิคะ
โอ้โห
โอ้โห ที่โอ้โหนี่คืออิจฉา
คือแบบว่าเขาได้รายได้เยอะ
<laughs> นะ
แล้วผลผลิตของเขาคือยังไง คือลูกใหญ่
ค่ะ ลูกใหญ่แล้วก็
ลูกใหญ่เนื้อแดงรสชาติดี
เนื้อแดงรสชาติอร่อยแค่นี้นะคะสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆเนอะพอเห็นแบบนี้เราก็อยากซื้อไงถูกไหมมีคุณภาพ
และอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ อืม
ปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ
อืม อ่า
100% เพราะว่าเราเป็นอะไร
นี่ ค่ะเป็นแบบอินทรีย์นั่นเอ
เป็นเกษตรอินทรี ย์
งนะคะเห็นไหมคะบอกว่านวัตกรรมนี้นะคะบอกว่าดีมากๆด้วยแล้วก็ปลอดภัยมากๆเช่นเดียวกันนี่แตงโม อ่ะเดี๋ยวเต้นอีกอย่าละไปละไปละไปละ <laughs> จริงๆแล้วนะคะจะบอกว่ามีลูกค้าทางบ้านนี่เขาบอกว่านี่เลยนะคะที่เราแบบว่าแอบ ได้ไปเห็นมาแล้วเขาก็ส่งแบบว่าผลลัพธ์มาให้เรานะคะพูดถึงนะตอนนี้เขากำลังคิด ใบกระท่อม
โอ้โห
อ่ะถูกไหมเดี๋ยวนี้นะคือ
สายเขียวสายเขียว
สายเขียวสายใบ <laughs> อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้คือจะหาง่ายมากเพราะมันก็ในเรื่องกฎหมายคือถูกเรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้นะคะคนก็เอามาขายกันมากขึ้นแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขาไปฉีดนะคะกับต้น กระท่อมใบกระท่อมนั่นเองรีวิวเขามาบอกเลยค่ะว่าแบบใบนี่นะคะแบบว่าใบเขียวนะคะสดดูแบบว่าสดชื่นสดใสมากๆเลยและที่สำคัญนะคะคือแตกต่างจากที่เมื่อก่อนนี้อาจจะแบบเป็นใบกระท่อมที่อาจจะไม่ได้แบบว่าใบเขียวอะไรเงี้ย
ต้นหลงเหลง
ต้นหลงเหลงด้วยนะคะและที่สำคัญนะนี่เขามีแบบว่าการยืนยันมาเลยนะก่อนฉีดเนี่ยมีแบบว่า6ใบ6ใบ
6 ใบ
พอฉีดไปแล้วนะคะให้เดาเล่นๆว่าอ่ะมันดีขึ้นอยู่แล้วล่ะให้เดาเล่นๆว่า เพิ่มขึ้นอีกกี่ใบน้องกิ๊ก
เพิ่มขึ้นอีกเป็น10แน่นอนเลย
เป็น10เท่าไหร่รู้ไหมคะจาก6ใบนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็น30ใบเลยค่ะ โอ้โหแล้วคุณลองคิดจินตนาการดูนะต้นหนึ่งนะจาก6ใบที่มันดูแบบว่า หลงเหลงเนอะน้องกิ๊กเนอะดูแบบว่ามันดูไม่สวยงามแล้วก็สีสันไม่สดใสนะตอนนี้คือแบบว่าใบก็เขียวใบก็ดกขึ้นเพราะว่าเขียวขจีดินน้ำนั่นเองค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงกระท่อมไปอันนี้เราถ้าจะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นรีวิวจริงจ้ะ กัญชา โอ้พูดได้ใช่ไหมคะพี่จี้
ได้ค่ะ เพราะว่าเขาปลดล็อกแล้ว
<laughs>
แต่ว่า
ไม่เดี๋ยวกลัวแบบมีแบบดราม่ามาแบบจะพูดได้แล้วเดี๋ยวนี้เนาะกัญชาใช่ไหมอ่ะ
พูดได้แล้วค่ะแต่ว่าถ้าบริโภคเนี่ยบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าเยอะเกินไปคือมันไม่ดีแน่นอนแต่ว่าถ้าเอามาใช้ในทางการแพทย์อย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง อ่ะ
คือสามารถใช้ได้ดีเลยค่ะ
ใช่คือจริงๆจริงๆเราก็ต้องให้ความสำคัญให้ถูกต้องเนอะในเรื่องของปริมาณแล้วก็ประโยชน์ของเขานะคะคือจะบอกว่าสำหรับเคสนี้นะคะคือเกษตรกรเนี่ยส่งมาให้ดูเลยกับกัญชาค่ะน้องกิ๊กค่ะเมื่อก่อนเขาบอกว่ามันดูแลยากมากนะคะโตก็โตช้านะคะดูเหมือนว่าจะไม่รอดจริงๆแบบว่าร่อแร่มากๆแล้วแต่พอได้ใช้เขียวขจีดินน้ำของเรานะคะเขาบอกเลยค่ะว่าได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะกับผลลัพธ์นั่นก็คือเขาบอกว่าฉีดไปแค่3วันเท่านั้นเองโอ้โหใบมาเลยจ้าเขียวสวยงามนะคะอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกนี่เรามีแบบหลักฐานจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยเนาะนี่มันเขียวนะคะแล้วก็ต้นไม้เนี่ยดูแบบว่ามันสมบูรณ์มากขึ้นด้วย
โอ้โห
นี่แล้วจะบอกว่านะคะจริงๆเมื่อกี้เรามีตัวอย่างเป็นอะไรบ้างนะกระท่อม
กระท่อม
กัญชา
แล้วก็แตงโมค่ะ
แตงโมลืมแตงโมไปแล้ว <laughs> ก็เราก็จะลืมแตงโมไปแล้วแต่จะบอกว่าจริงๆนะคะถ้าฉีดข้าวนะคะเขาบอกเลยว่า ก็ข้าวเนี่ยก็คือจะรวงสวยจริงๆฉีดได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะกับเขียวขจีดินน้ำค่ะถ้าจะฉีดมันสำปะหลังนะคะเขาก็จะได้แป้งดีหัวใหญ่ขึ้นด้วยนะคะฉีดข้าวโพดค่ะคุณขาก็จะเป็นข้าวโพดที่ฝักใหญ่น่าทานมากขึ้นนะคะถ้าฉีดที่อ้อยค่ะก็ยังช่วยเพิ่มความหวานนะคะแล้วก็สำหรับตัวกอนะก็คือจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ปล้องยาวด้วยฉีดผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรค่ะลูกก็ดกมากยิ่งขึ้นด้วยฉีดผักฉีดปาล์มฉีดยางฉีดได้หมดเลยนะคะผลผลิตของคุณก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ
โอ้
นี
ดีไม่พ่อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีโรคแมลงด้วย
อันนี้สำคัญนะคะก็ในเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยเราบำรุงเขาอย่างเดียวไม่พอนะคะการป้องกันเนอะอย่างเรื่องของโรคแมลงต่างๆนะคะใบต่างๆที่อาจจะแบบว่ามีการเน่าเสียจากแมลงอะไรแบบนี้เขาก็สามารถป้องกันได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นทดลอง
ค่ะ
ชุดทดลองเลยสำหรับเขียวขจีดินน้ำ
อ๋อมีแบบ คือหลายคนที่แอบดูรีวิวกับเราเมื่อสักครู่นี้อาจจะสนใจแต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ใช่ไหมอ่ะเรามีเป็นชุดทดลองยังไงบ้างคะน้องกิ๊กขา
นี่เลยค่ะ ชุดทดลองนะคะ เขียวขจีดินน้ำ1ขวดนะคะ
ค่ะ
ปกตินะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,290 บาทนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าซื้อตอนนี้เลยนะคะ จะลดเหลือเพียง 650 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห คือจะบอกว่าครึ่งนึงเลยไหม ประมาณครึ่งกับครึ่งได้อะไรแบบนี้เนอะแล้วจะบอกว่านะคะขวดนี้นะขวดใหญ่แบบนี้ค่ะสามารถผสมน้ำได้ถึง
ครึ่งเลยค่ะ
2,000 ลิตรนะคะแล้วก็ฉีดได้
25 ถึง
25 ถึง 50 ไร่เลยค่ะ
50 ไร่กันเลยค่ะ
โอ้โหแบบคุ้มมากคือเห็นขวดแบบนี้นะคะเกษตรกรคุณผู้ชมค่ะคือใช้แล้วยังไงก็คุ้มนะคะอันนี้เป็นโปรชุดทดลอง
ชุดทดลอง
หรือบางคนนะคะไม่อยากทดลองแล้วอยากใช้แบบว่าจริงจังเลยนะคะเราก็มีโปรเด็ดๆมาฝากคุณด้วยค่ะกับเขียวขจีดินน้ำนะคะวันนี้ค่ะ2ขวดนะ2ขวดจากราคาปกติค่ะ 1,580 บาทนะคะ วันนี้ตอนนี้ชั่วโมงนี้นะคะกับ 50 สายแรกค่ะ ลดเหลือ 1,300 บาท และเรายังแถมฟรีอีก 1 ขวดไปเลยนะคะ มูลค่า 650 บาทจ้า นั่นหมายถึงว่าคุณได้ 3 ขวดเลยนะ 3 ขวดในราคาเพียงแค่ 1,300 บาทถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหคุ้มมากคือตกแล้วแบบคือเหลือขวดละไม่เท่าไหร่เองนะคะ ต่อไร่หนึ่งเนี่ยเหมือนคุณลงทุนไปแค่ 8 บาทเท่านั้น แต่ว่าผลลัพธ์นะคะ ได้ทั้งเป็นเกี่ยวกับการป้องกันนะโรคแมลงต่างๆ แล้วก็การบำรุงตั้งแต่ดินตั้งแต่รากลำต้นใบดอกผลทุกอย่างเลยจ้า
นี่เลยกับเขียวขจีดินน้ำตัวนี้นะคะ
นะ ค่ะ
คงคอนเซปต์เขาเลยล่ะค่ะ
ค่ะนะ
คือชูกำลังดินชุบชีวิตพื
นี
ช
่สดใสมากนะคะโหช่วงนี้นะคะเราว่า โปรโมชั่นนะคะของที่เราจัดให้นี่เด็ดแล้วนะแต่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะมีอะไรที่เด็ดกว่านี้อีกแต่ว่าจะเป็นอะไร ต้องติดตามกันค่ะ
เปิดมิติใหม่ของวงการเกษตรนำเข้าจากประเทศอเมริกา จดสิทธิบัตรเฉพาะเขียวขจีเท่านั้น เปลี่ยนดินเลวให้เป็นดินดี เปลี่ยนพืชใกล้ตายให้มีชีวิตได้ ด้วยเขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดินชุบชีวิตพืช ฉีดพ่นได้ทั้งดินและทางใบ เติมอาหารให้กับพืช นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ไม่มีส่วนผสมของฮิวมิก ละลายง่าย ไม่ตกตะกอน พืชสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้ทันที เปลี่ยนดินเสียให้เป็นดินดี เติมจุลินทรีย์ให้ดิน เปลี่ยนดินให้ร่วนซุย เติมธาตุอาหารให้พืช ใช้เขียวขจีดินน้ำ หมดปัญหารากเน่า โคนเน่า ต้นโทรม ใบเหลือง พืชยืนต้นตาย ไม่ต้องกังวลเรื่องดินเสีย ดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินเสื่อมสภาพอีกต่อไป ทำให้พืชโตเร็ว ใบเขียว สมบูรณ์ เร่งราก เร่งดอก เร่งผล ป้องกันเชื้อรา โรคพืช ช่วยเติมธาตุอาหารให้พืชได้มากขึ้น ลดต้นทุน ค่าปุ๋ย ค่ายามากกว่า 60% ผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าตัว เขียวขจีดินน้ำ ชูกำลังดิน ชุบชีวิตพืช รับประกันคุณภาพ ผลิตจากธรรมชาติ ปลอดสารเคมีชัวร์ โปรโมชั่นพิเศษ ช่วงแนะนำสินค้า เขียวขจีดินน้ำ 1 ขวด ราคาปกติ 1,290 บาท ลดเหลือ 650 บาทเท่านั้น สั่งตอนนี้ซื้อ 2 ขวดแถมฟรี 1 ขวดทันที ว้าวว้าวว้าวคำนวณแล้ว เหลือต้นทุนไร่ละ 8 บาทเองนะจ๊ะ คุ้มค่ามาก ๆ ค่ะ รีบซื้อเลย จะรออะไรกันอยู่ละจ๊ะ ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางได้โทร 02-104-9999 082-662-6465 Line @เกษตรกรีน
กลับมาสู่อีกช่วงหนึ่งนะคะกับรายการเกษตรเขียวขจีนิวเจน
นิว
นี่ถ้าอยากเขียว
ก็จัดไป
ถ้าอยากโต
ก็จัดไป
และถ้าอยากรวย
ก็จัดไปสิคะ
อ๋อเนี่ยแย่งกันแล้วหนึ่ง
ต้องมีกระดิ่งแต่ละคนแล้วแหละหนูอะ
จริงเราควรจะต้องแยกกันนะคะนี่ตามคอนเซปต์เราเลยค่ะน้องกิ๊กค่ะถ้าเราอยากให้ต้นไม้ผลิตผลของเรานะคะทั้งแบบว่าทั้งเขียวทั้งโตและเกษตรกรอยากรวยก็ต้องจัดไปนะคะกับเขียวขจีนั่นเองค่ะ โอ้จังหวะดีมากจ้ะคราวนี้ อะแต่ตอนนี้น้องกิ๊กสังเกตไหมว่าเกษตรกรหลายๆท่านนะคะบ่นกันในเรื่องของปุ๋ย
ปุ๋ยแพงมากช่วงนี้หนูจะบอกเลยว่าปุ๋ยนะคะตอนนี้ตกกระสอบละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
2,000 กว่าแน่
โหอันนี้เอาจริงๆนะคือกระสอบหนึ่งเนี่ย อันนี้พี่ตัวไม่รู้นะส่วนตัวไม่รู้ว่ากระสอบหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้แบบพื้นที่เท่าไหร่ยังไงคะน้องกิ๊กพอทราบไหม
โอ้โหใช้ได้ก็แบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เลยไม่ค่อยเท่าไหร่
เนาะอาจจะไม่ได้แบบหูเป็นแบบสิบสิบไร่อะไรแบบนี้ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะคงจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าคือตอนนี้ราคาปุ๋ยเนี่ยคือแพงมากนะเกษตรกรหลายคนเนี่ยคือก็เขาเรียกว่าก็บ่นแหละแต่ว่ามันก็จำเป็นต้องใช้ถูกไหมในการที่ช่วยบำรุงทั้งบำรุงดินบำรุงรากบำรุงผลผลิตของแต่ละคนนั่นเองนะ
โอ้โหแต่ว่าตอนนี้เกษตรกรหลายๆคนนะคะก็หันมาใช้เกษตรอินทรีย์มากขึ้นเพราะว่าเกษตรอินทรีย์นะคะจะช่วยลดต้นทุนและก็เพิ่มผลผลิตคือประหยัดไปอีกคือผลผลิตเนี่ยจะเพิ่มคูณ2เพิ่มคูณ 2ไม่พอและปลอดภัยไร้สารเคมีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเขียวขจีนี่เลยตัวท็อปนะคะที่ยังครองใจกับเกษตรกรของเรานะคะอย่างยาวนานเลยทีเดียวใครที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นพืชนะคะดูดซึมยากน้องไม่ค่อยกิน <laughs> นะรากอาจจะมีปัญหานะคะไม่กินปุ๋ยทางดินหรือว่ามีปัญหานะคะเกี่ยวกับพืชที่ไม่แข็งแรงนะคะกับเขียวขจีนาโนตัวท็อปนี่เลยนะจ๊ะจะบอกว่าเขาเป็นนวัตกรรมนะคะที่มีการเพิ่มสารอาหารนะคะถึง15สารอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเลยนะคะอย่างเป็นกระปุกเห็นกระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นแกลลอนแค่นี้นะคะแต่จะบอกว่าโอ้โหเขามีแบบประสิทธิภาพมากๆเลยและที่สำคัญนะคะช่วยในการติดดอกออกผลนะคะให้ผลดกค่ะผลใหญ่เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักนะคะพวกผลผลิตต่างๆนี่คือนะคะคุ้มแน่นอนค่ะแล้วก็ช่วยให้โครงสร้างพืชด้วยนะคะแข็งแรงมากขึ้น ป้องกันการหลุดร่วงนะคะ และที่สำคัญยังป้องกันโรคแมลงต่างๆด้วย อันนี้นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรหลายๆคนนะคะกังวลมากๆกับโรคแมลงนั่นเองเพราะโหถ้าลงมาทีนี่คือความเสียหายมันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วกว่าจะแบบไปแก้ไขหรือว่าแบบต้องปลูกใหม่อะไรเงี้ยโหมันเสียต้นทุนไปอีกนะคะอาจจะไม่คุ้มด้วย
แน่นอนเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะกับเขียวขจีนาโนตัวท็อปนี้นะคะ พืชของเราค่ะจะดูดซึมได้ไวค่ะ กระทั่งบอกว่าพืชที่เขาบอกว่ามันเขาเรียกนะมีแว็กซ์เคลือบอยู่นะคะ ปกตินี่เขาจะดูดซึมได้ค่อนข้างยาก แต่ตัวนี้นะคะก็จะทำให้พืชเนี่ยดูดซึมได้ไวได้อย่างรวดเร็วนะคะทำให้เห็นผลได้แบบว่าชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เพราะนี่เราพิสูจน์กันมาแล้วนะคะ กับหลายๆครั้งทั้งรีวิวทั้งเคสต่างๆใช่ไหมคะน้องกิ๊ก
ใช่เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเขียวขจีนาโนตัวท็อปของเราเนี่ยปลอดภัยไร้สารเคมีด้วยนะคะ
ค่ะ
คือสกัดจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
100% กันไปเลย
นี่นะคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะมีสารเคมีหรือว่าอะไรนะ ต้องมาใช้ผงซักฟอกน้ำยาแล้วไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วนะ อันนี้แบบผิดมา
บางที บางทีแบบข่าวอะค่ะ
ก ค่ะ
อันไหนจริงไม่จริงเราไม่รู้
จริงจริงบางคนก็ไปฟังเข้ามาว่าเอ้ยอันนี้มันใช้ได้อันนี้ไม่ดีแต่อย่างที่บอกคุณขาน้องกิ๊กเขาพูดอยู่แล้วผงซักฟอกมันไม่ใช่ผงในการแบบอุ้ยมันเคี้ยว
ใช่เพราะว่า
<laughs> เราแบบมันเคี้ยวจังเลยเอามาใช้กันได้ยังไงแบบเนาะหรือแบบอะไรนะ
น้ำยาล้างห้องน้ำ
อันเนี้ยคือแบบเอ็นดูพืชมากเลยอ่ะเอ็นดูดินเอ็นดูพืชที่เขาโดนไปนะคือมันเป็นสารเคมีที่แบบมันเข้มข้นน่ะแล้วมันผลกระทบระยะยาวเราไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยเนาะเอาเป็นว่าค่ะเดี๋ยววันนี้นะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเขียวขจีนาโนตัวท็อปของเราเนี่ยนะคะช่วยเกษตรกรในเรื่องอะไรอย่างไรบ้างเพราะอย่างวันนี้นะคะเรามีเป็นเคสนะคะของคุณลุงอเนกจังหวัดระยองกันด้วยนะคะคุณลุงจะประทับใจยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตอนแรกที่ดูเห็นแล้วเชื่อหรือเปล่า
ดาวเทียม
เอ๊ะจริงหรือเปล่านะ หรือว่ามีการหลอกหรือเปล่า
อ๋อ ที่แรกไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อเลยทำไมถึงไม่เชื่อพี่
ครับผม คิดว่า มันแค่แคปซูลเล็กๆมันไม่น่าจะสามารถ
ครับ ทำให้ต้นไม้
ทำให้ต้นไม้เขียวขึ้นมาได้
อืม
และประกอบกับอีกอย่างหนึ่งสวนนี้เคยใช้แต่ วิทยาศาสตร์หมายถึงว่า ปุ๋ยวิทยาศาสตร์พวกสารเคมีต่างๆผลปรากฏว่าทุเรียนที่เป็นพืชหลักเนี่ยมันก็ค่อยตายลงตายลงเพราะดินมันแข็งดินเป็นกรด
อ่า คือใส่เข้าไปเลย ครับ อ๋อ ครั้งแรกที่ฉีดไปปุ๊บ เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างจากที่เราใช้สารเคมีมาก่อน
อ๋อ รู้สึกว่าจากที่มันเหลืองๆนะฮะใบเหลืองๆมันเริ่มจะเห็นสีเขียวๆขึ้นมาบ้างแล้ว
อือฮึ ครับ ครับ
ระยะประมาณ 5-6 วันเนี่ยเริ่มมีดินนะ
ครับ
จากที่เคยมันแข็งกระด้างเนี่ย
อืม
รู้สึกว่ามันเริ่ม
นุ่มขึ้น
กลับมันนุ่มขึ้นเวลาสัมผัสได้เราเหยียบลงไปหรืออะไรเนี่ยมันจะมีการยุบตัวนี้
ครับ
ถ้าเกษตรกรท่านใดนะ ที่ ยังไม่เคยใช้
ครับ
ผมก็บอกเลยนะครับว่า ลองเปลี่ยนมาใช้ดู
อ๋อ
นะ ผมที่แรกผมก็ไม่มั่นใจ
อ่า
นะต่อผมใช้ได้ หมายถึงว่าที่ผมใช้มาที่เริ่มใช้มานี่รู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะครับ
อ่า
ครับผม
โอ้ ต้องบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อยากให้เชื่อและเชื่อเถอะ
เชื่อเลยหนูเชื่อเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าจากทุเรียนต้นโทรมๆที่ใกล้จะตายแล้วเนี่ยฉีดเขียวขจีตัวท็อปไป
<laughs> ใช่ไหม ค่ะ อืม ค่ะ
บอกเลยว่า
อืม
มันฟื้นขึ้นมา
จริงค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ แค่ 5-6 วันเท่านั้น จริงๆเราอยากแนะนำให้ใช้นะคะ สามารถใช้ได้กับพืชผักแบบผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะน้องกิ๊กค่ะไม่ว่าจะเป็นนะอย่างพวกพืชไร่
พืชทุกชนิดเลย
มันสำปะหลังเองนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ คือทำให้หัวเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักนะคะ นั่นหมายความว่าเวลาไปชั่งขายเนี่ยก็สามารถทำให้เราแบบว่าได้กำไรมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญพวกพืชไร่พวกนี้นะคะ เขาจะมีปัญหาในเรื่องของแมลงค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่าสำหรับเขียวขจีนะคะ นาโนตัวท็อปของเรานี้นะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันแบบแมลงต่างๆได้ด้วยนะคะ
โอ้โหนี่เลยค่ะเพื่อเป็นการยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปดูเคสของพี่เขาเลยค่ะ
อืม อืม
เคสมันสำปะหลังคือเขาจะหัวใหญ่หัวโตยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อ่านี่ อ่า ค่ะ
นี่พี่ก็เลยฉีดพอฉีดคนทางบ้านเนี่ยเขายังบอกว่าเอ๊ะมึงทำไมมันงามแท้วะเขาว่านะเขาบอกว่าปีหน้ากูจะเอามึงแหละมึง
เออเออ เอ อแล้วจะหวงสูตรไหมเนี่ย
ไม่ห่วงหรอกบอกเลยเปลี่ยนแปลงคือใบเขียวละเริ่มใบเขียวขึ้นละ
เออ จากที่มันเหลืองๆเหรอ
ใบเขียวละคนทางบ้านเนี่ยเขาก็บอกนะเฮ้ยมึงเอาอะไรมาฉีดวะของกูทำไมจะตายแล้วมึงทำไมไม่ตายดินมันจะแตกดีไง
เออ เออ คาดคะเนและคำนวณมาเลยว่า1ไร่จาก3ตันจะเป็นกี่ตัน
6 ตันอะ
6ตัน
ประมาณได้แน่นอน
ยังไงขึ้นแน่นอน
แน่นอน
คุณผู้ชมครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
แต่ว่าถ้ามันถึงเวลานะถึงเวลาปีนึงอะมันต้องได้เยอะขนาดแน่นอน
ครับ เออ เพราะว่านี่คือยังไม่ถึงปี 4-5 เดือนเอง
ใช่
10ตันถึงไหม
คิดดู น่าจะได้นะ
โอ้ ถ้ามี10คะแนนให้เขียวขจีต่อท็อปกี่คะแนน
10 คะแนนให้ไปเต็ม10เลย
เย้
<laughs> ให้เต็ม10ไปเลย
ให้เลย10 คะแนน
ให้10 คะแนนไปเลยใช้เถอะดีแน่นอน
อืม อืม
ดีแน่นอนเพราะพี่ลองแล้ว ชาวไร่พี่ก็อยากให้ได้เหมือนกัน
อืม
พี่ได้เยอะพี่ก็อยากให้คนอื่นได้เยอะ
โอ้จะบอกว่านะคะสำหรับเคสนี้เนี่ยต้องบอกเกษตรกรน่ารักมากๆเลยทำไมเมื่อกี้เราไม่มีอันนี้ ลืมเกษตรกรน่ารักมากๆเลยไม่ห่วงสูตรเลยเห็นไหมในเกษตรกรที่ดีน่ารักแบบนี้ก็ต้องแบบนี้เนี่ยแหละค่ะเพราะจะบอกว่านะคะพี่ประเวียงเมื่อสักครู่นี้นะเขามีการคาดการณ์ด้วยนะว่าผลผลิตของเขาเนี่ยจากปกตินะคะ1ไร่นะเขาบอกว่าได้แค่3ตันแต่หลังจากที่ใช้เขียวขจีนาโนตัวท็อปของเราไปแล้วนะคะเขาคาดหวังเลยล่ะค่ะว่าจะต้องได้10ตันและต้องได้อย่างแน่นอนจ้า
หนูอยากจะบอกเลยนะคะว่าวันนี้หนูมีโปรดีๆมาแนะนำนะคะกับโปรซื้อ1แถม1ค่ะเขียวขจีตัวท็อปแคปซูลนะคะ1กระปุกค่ะแถมฟรีเขียวขจีนาโนชนิดน้ำ1แกลลอนค่ะราคาปกตินะคะจะอยู่ที่
ค่ะ
4,000 บาทค่ะแต่ว่าใครซื้อนะคะเวลานี้เลยจะลดเหลือเพียง 1,900 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ โอ้โหนะคะ จะบอกว่าลดไปแบบกว่าครึ่งเลยนะคะน้องกิ๊กค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบคุ้มกว่านี้ ปังกว่านี้แรงกว่านี้ต้องมาฟังทางนี้ค่ะ กับโปรนี้เลยนะคะ ซื้อ 3 แถม
9
โอ้โห ฟังไม่ผิดนะคะ กับโปรซื้อ 3 แถม 9 กันไปเลยค่ะ กับเขียวขจีตัวท็อปนะคะ นี่เลย 3 กระปุก จากราคาปกตินะคะ 11,400 บาทค่ะ วันนี้ลดไปก่อนเลยนะคะ เหลือเพียง 4,500 บาทค่ะ แต่ยังไม่พอนะคะ เรายังแถมฟรีอีก 9 ชิ้น มีอะไรบ้างตั้งใจฟังนะ เพราะเหนื่อยมากของแถมเยอะมาก <laughs> พูดแล้วเหนื่อยเลย นั่นก็คือนี่เลยค่ะเขียวขจีนาโนนะคะ ตัวท็อปแบบกระปุก 1 กระปุกนะ 1 แล้วนะ แล้วก็เขียวขจีนาโนตัวท็อปนะคะ ที่เป็นชนิดน้ำอีก 3 แกลลอน และยังมีเขียวขจีนะคะ super humic อีก 4 ซองแบบนี้เลย และก็ยังมีเป็นเสื้อยืดน่ารักน่ารักนะคะ จากเขียวขจีอีก 1 ตัวนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครบนะคะ ซื้อ 3 แถม 9 รับไปเลยจ้า ถ้าใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรไหนนะคะ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แต่แอบบอกนิดนึงนะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นี่ 50 สายแรกเฉพาะวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นนะคะ รีบโทรมาได้เลยค่ะกับ 021049999 ค่ะ หรืออีกหนึ่งหมายเลขนะคะกับ 0826626465 ค่ะ แล้วก็ยังมีทางไลน์ใช่ไหม
LINE @เกษตรกรีนเลยค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะสแกน QR code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะเห็นโปรแบบนี้นะคะ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยโหสะดวกแบบนี้ เพราะเราแบบเอาจริงๆนะตื้อซื้อเถอะ อยากให้ซื้อเถอะโหตอนนี้แต่จะบอกว่า
ซื้ อเลย
50 สายนี้ต้องรีบนะคะ เพราะแต่ละคนนี่คือรีบแย่งโทรกันมาแบบมากมาย
กิงกังกิงกังมาแล้ว
อ๋อ ถูกต้องค่ะ อย่าลืมนะนี่เลยให้เขียวขจีนะคะ ดูแลพืชสวนไร่ของคุณแบบเต็มที่รับรองนะคะ ไม่ผิดหวังเลย นี่และสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะ กับพี่ตวงสวิกากัญจนมาศและ
กุ๊กกิ๊กกัญญาพัฒน์นมลพิมพ์ค่ะ
ค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ รับรองได้ว่าเรายังมีเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ชมและเกษตรกรอีกมากมายเลยสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วกับรายการเกษตรเขียวขจีนิวเจน
เกษตรเขียวขจีนิว
สวัสดีค่ะ